สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ ผมแล้วก็ map ที่มีชื่อว่า Go Fishing หรือตกปลาใส่เติมนั่นเอง เป็น map ที่เติมและโหดเนี่ย เข้ามาก็เจอเบ็ดแบบนี้เลย สามพันโอ้โห ไม่ไหว เติมไม่ไหว เป็นเกมคล้ายๆ map Fish นั่นแหละ คล้าย map Fish กดกดคลิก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  แต่เกมนี้มันมีค่าอัพ stat ตรงนี้ครับมุมขวา ตกปลา นะ ตกปลาง่ายๆ แค่เติมนะครับ แต่ผมคงไม่มีปัญญาเติมหรอก เอาปลาไปขายกันเอาปลาไปขาย ที่โอ้โหแพงแพง แพงจะได้ ตกยาวไป เดี๋ยวเราเข้าไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูในร้านค้าดิ โอเค Pay to win ของจริงของแท้ เฮ้ยเหมือนตอนเข้ามาผมจะให้กล่องเนี่ยกล่องนี้ลองเปิดเลย มา โชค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  ไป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  ได้อะไรได้อะไร ขออะไรก็ได้ขออะไรก็ได้ที่ไม่ใช่เหยื่อ ผมว่าได้เหยื่อได้เลยไอ้ศูนย์จุดหกอ่ะอันนี้ก็ได้อันนี้เออดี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  เปิดมาก็ได้ของดีเลยทุกคนเนี่ย ดูหน้าตาเบ็ดดิ เปิดมาก็ได้ของดีเลย เอาเอาใช้ในช่วงต้นเกมไป คงไม่ต้องซื้อเบ็ดไปอีกสักพักอ่ะ เกมนี้ผมน่าจะไม่ได้เติมไม่ได้เติมเลยเลย อย่างเงินผมหมดเงินผมยิ่งไม่มีเฮ้ยเฮ้ยอะไร เฮ้ย อะไร Blox Fish คืออะไรนี่ Blox Fish ดูหน้าตา หน้าตานอน โอ้โหน่ารัก น่ารักกับขายดีกว่าไปไป เฮ้ยเราจะได้ไปดู shop ตรงนั้นด้วย นี่นี่มี potion เบ็ดเบ็ด ไม่ต้องซื้อยาวเลยผมเนี่ยดูหนึ่งนะ ดูเป็นพอคูณสิบโชคบวกห้ากำลัง เบ็ดนี้สิบโชคเนี่ยผมต้องซื้อเบ็ดนี้แล้วอะ เนี่ยเบ็ดนี้ขึ้นไปอ่ะ นี่กล่อง ลองเปิดมา แล้วตกไปด้วย ได้อะไร วิ่งเบ็ดเยอะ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  นี่ใส่เหยื่อได้ ขอใช้สักอันหนึ่ง เอ็มเมลโอ้โห ขายขายเราไปดีกว่าไป ขายปุ๊บ ไปแล้วก่อนแรกลาก่อน ตอนนี้ครับผมใกล้จะถึงเกาะแล้วนะครับเหลืออีกห้าร้อยเมตรเอง และสังเกตที่ข้างซ้ายมุมซ้ายล่างของผมนะครับ auto click ใช้ได้แล้ว ต้องมาก่อนนี้ก่อนเราถึงจะใช้ได้ นี่เหมือนกันมี auto ให้ กระโดดเลยว่ายน้ำเอง แบบนี้ก็ไม่มีอะไรมาก แบบนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับตกปลาตกปลาแต่ถ้าเล่นช่วงแรกๆมันจะไม่มีอะไรเท่าไหร่ เนี่ยถ้าดวงนี้ได้เบ็ดเป็นผม ผมในกล่องคิดมากก็จะเป็นอย่างนี้นะก็จะดวงนี้อย่างนี้นะ ช่วงแรกๆก็จะเล่นง่ายช่วงหลังๆก็ไปลุ้นเอาเอง เฮ้ย auto มีใช้ไม่ใช้ สบายขึ้นเยอะ เดี๋ยวผมจะตกยาวๆไปแบบนี้แล้วกันไป เฮ้ยอะไรอะไรเกิดขึ้น ฮะ ทำไมผมตกปลาไม่ได้ ฮะ บักบักเหรอ หรือไม่มีเหยื่อ อ๋อไม่มีเหยื่อ เดี๋ยวผมจะตกแต่ตรงข้างล่างเนี่ยตรงขวาล่างของผมเนี่ยผมยังไม่รู้เลยว่าคืออะไร เดี๋ยวผมต้องไปหาข้อมูลข้อมูลมามากกว่านี้ดีกว่า เมื่อกี้เหมือนจะเห็นได้ปลาสักอย่างหนึ่ง อย่าตกตกยาวๆไปเรื่อยๆเลยดีกว่า ไป เฮ้ยเดี๋ยวปลาอะไร เอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาดูกัน ตรงนี้ก่อนไป ตรงนี้ได้ละ นี่คือปลาอะไรนะ ฮิริซอรัส โอเคผมขายปลาละเดี๋ยวผมย้ายเกาะเลยดีกว่าไป ขายเชี่ยวได้มาหมื่นสอง ใช่ได้ ไปย้ายเกาะเปลี่ยนเรือด้วย เรือลำนี้แล้วกัน นี่ไป กลับไปเกาะไหนต่อไปเกาะต่อไปที่เราต้องไปสโน มี โน่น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  ไป สองพันเมตรไปขับไป นี่เราอยู่ในระยะห้าร้อยประมาณหกร้อยเมตร กว่าๆเราจะถึงเกาะ เรือจะกระโดดไปเลย ไม่อะไม่เอา ว้าวไม่ perfect <laughs> ขับมาแล้วก็ตกปลาต่อเลย เฮ้ยปลาตัวใหม่ มาอะไรเอ่ย เดี๋ยวนะ ปลาตัวเดิม เดี๋ยวตกยาวๆไปอย่างนี้นะเธอเจอหายากอย่างไรใจนี่ ไปไปไป นี่นะครับหน้าตาของเฮดฟิต อ่ะเฮ้ยหุ้มทอง อือ ตัวหุ้มทองตัวหุ้มทองลองขายหน่อย เฮดฟิตขายได้เท่าไหร่ตัวเดียว สี่พันโอ้โหใช้ได้ ปลาที่เราได้มาสูงสุดเรา คือ ปลาดาบ ซอสฟิชซอสฟิช อ่ะซื้อเป็ดราคาสองหมื่น เงินเกลี้ยงไม่เหลือ ไป มีการตกเหลวขึ้นนิดนึง นี่ เดี๋ยว เจออันหายากๆเดี๋ยวจะไปไปดูกัน เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมเจอผมได้ปลาตกยากเฮ้ย ตะมน ตะมนเฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวหยุดก่อนหยุดก่อนหยุดก่อน ตัวได้นี่ ออก้า นี่ ผมล็อกไว้เลยตัวนี้ผมไม่ขายแน่ อ่ะได้ได้คอนเทนต์แล้ว ตกต่อ เอาความเร็วให้หน่อยแล้วก็โชค ไป ขายขายของแล้วย้ายเกาะกัน เฮ้ยที่ขายของอยู่นี่ โอเค ได้เงินมาหมื่นสามไปไปไป ย้ายเกาะ เกาะต่อไปที่เราต้องไปคือเกาะ เออ เปิดสารานุกรมแป๊บ Deep Water ไป ตอนนี้นะครับ เราก็ได้เข้ามาอยู่ในโซน Deep Water แล้วครับ เหลืออีกประมาณ เจ็ดร้อย เมตร กว่าๆใกล้ถึงแล้ว นั่นน่ะ เห็นเกาะแล้ว โอเคขับไปแล้ว ไป โดดไปเลย คืนนี้ไม่อะไรมั่ง ก็ไม่มีอะไร ก็ตกต่อ ขอตัวหายากอีกสักตัวหนึ่ง นี่ ตัวเดิมก็เวลเพิ่มได้ นี่ ตัวอะไรเอ่ย แล้วก็จะตกยาวไปอย่างนี้นะ ขายปลาขายปลาแล้วเราต้องไปซื้อเบ็ดใหม่ ไปไป หมื่นสองหมื่นสอง ไปซื้อไปซื้อไปซื้อเบ็ด เร็วพ่อค้า เนี่ย อันรุ่นไหนแนะนำบ้างไหมครับ วิสี่หมื่น โอเค ไม่เอา ซื้อไม่ได้ แพงเกิน ทำไมไม่ขายถูกกว่านี้วะ เฮ้ย ตัวยาก เอา ฟาธรรมดา ไปไปไป ผมว่าผมต้องอัพสเต็กมาก มั่ง เพื่อนเจอปลาหายากจะหลุดเดี๋ยวเสียดาย เฮ้ย ตัวใหม่ เดี๋ยวผมตกมันนี้ไปเรื่อยๆไป ผมให้อีกห้าครั้ง เธอไม่ได้ปลาหาหายาก ยากผมปิดคลิปเลย ครั้งที่หนึ่ง เธอไม่เกินไอ้แองเกอร์ฟิต ครั้งที่สอง ครั้งที่สาม ครั้งที่สี่ อ่ะผมให้โอกาสอีกครั้งหนึ่งผมให้โอกาสอีกครั้งหนึ่งเมื่อกี้ได้กล่องไม่นับโมคะ โอเคปีคลิป คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย